นฤเบศ เกียรติสกุลชัยครับ ชื่อฟิล์ม เป็น Head Operation ครับของ Guss Damn Good ส่วนตัวนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ 1 คือเนื้อไอติม กับ 2 คือ Story to Flavor ครับ เพราะว่าแบบเราเอา Story คนมาทำเป็นรสชาติ Story to Flavor ครับ เพราะว่าStory to Flavor เนี่ยเป็นเหมือนปรัชญาที่เราแบบทุกคนในองค์กรเราโฟกัสเรื่องนี้เป็นอันดับแรก จะเกิดรสชาติได้ก็ต่อเมื่อมีเรื่องราวก่อน แล้วก็เอาเรื่องราวมาทำเป็น feeling เอา feeling มาเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบ แล้วก็เกิดเป็นรสชาติ อันนี้ก็เลยทำให้ลูกค้าแบบติดเพราะว่า Story to Flavor ครับ เป็นรสที่ส่วนตัวผมชอบมากคือ Bonfire ครับ มันเป็นรสคาราเมลไหม้ซึ่งขมเข้ม แล้วก็หลายคนก็ไม่ชอบ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็น feeling ที่แบบเด่นชัดที่สุดที่ผมกินแล้วแบบรู้สึกหลายอย่างมาก ในวันที่เศร้าก็รู้สึกเศร้า ในวันที่ happy ก็รู้สึกว่าแบบรสชาตินี้มันท้าทายดีอะไรแบบนี้ครับ จริงๆ คงจะทั่วไปก็คือผมชอบกินไอติมกับขนมปัง แต่ Guss Damn Good เนี่ยเป็นร้านไอติมที่ไม่มีขนมปัง มีแค่โคนกับถ้วย ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีขนมปังแล้ว ก็เลยไม่รับแล้วครับ จริงๆ ใครมากินเนี่ยก็มาสั่งขนมปังกับไอติมได้ที่ Guss Damn Good หนึ่งคือ Don't Give Up ครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่วัยไหนก็ตามเนี่ย Don't Give Up เป็นรสนมกับครีมฝรั่งเศส เป็นรสชาติที่ plain มากและทั่วไปมาก แต่ว่าเด่นเพราะชื่อ ไม่ว่าจะกินช่วงไหนก็คือ Don't Give Up ได้ตลอดใช่ไหมครับ กับรสชาติที่ 2 ของผมผมให้ Bonfire อย่างที่บอกไป Bonfire เป็นรสที่แบบในวันที่ขมก็ขมตามรสชาติเลย ในวันที่ happy ก็กินรสชาตินี้ก็ยัง happy อยู่อะไรอย่างเงี้ยอีกรสนึงเป็นรสส่วนตัวคือชื่อ By My Side ครับ เป็นรสที่ Guss Damn Good ทำให้ผมวันแต่งงานก็เลยชอบ สต็อกของที่หน้าร้านนะครับยังไม่ค่อยมีปัญหามากจำนวนหรือพวกแบบปริมาณในการสต็อกอะครับอันนี้ขึ้นอยู่แต่ละร้าน แต่ว่าในขั้นตอนการทำงานนะครับจะมีปัญหา เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีระบบมาช่วยเลย เราใช้ Excel Google Sheet ในการทำงานต่อกันนะครับ ก็เลยทำให้ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยน้องต้องทำงานหลายรอบ แล้วก็พอน้องทำงานหลายรอบเนี่ยก็ผิดพลาดเยอะ แล้วก็ต้องมานั่งคอยคำนวณอีกอะไรแบบนี้ครับ รวมถึงทางทีมโลจิสติกก็ต้องเหมือนเอาข้อมูลไปแปลง จากน้องสั่งก็ต้องเอาข้อมูลไปจับสต็อกใช่ไหมครับ แล้วก็ส่งมา อันนี้ก็เลยทำให้มีข้อผิดพลาดเยอะ แต่พอ Food Market Hub เข้ามาเนี่ยมันช่วยให้เราทำงานได้แบบเร็วขึ้นครับ เหมือนขั้นตอนน้อยลง ก็ทำให้ผิดพลาดน้อยลง อันนี้คือข้อดีที่ Food Market Hub ให้ อันดับแรกคือ ทำให้ผิดพลาดน้อยลงครับเพราะว่า Food Market Hub เนี่ยเป็นเหมือนแอปพลิเคชันที่เราสั่งผ่านเว็บใช่ไหมครับก็ข้อดีก็คือสั่งที่ไหนก็ได้ อย่างสมัยก่อนเราต้องสั่งที่หน้าร้านอย่างเดียว เพราะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือ POS ในการสั่งของแต่ว่าปัจจุบันเราสั่งผ่านโทรศัพท์ก็อยู่ที่ไหนก็สั่งได้ เรื่องที่2ก็คือข้อผิดพลาดในการที่เราสื่อสารกับโรงงานของเราครับน้อยลง เช่นโรงงานทำสต็อกหน่วยเท่านี้น้องก็สั่งตามหน่วยที่น้องต้องการได้เลยก็เลยทำให้ผิดพลาดเรื่องของหน่วยน้อยลงครับแล้วก็ของที่ได้มาก็ถูกต้องตามที่เราสั่งไป ความคาดหวังของหน้าร้าน Guss Damn Good นะครับที่คาดหวังกับ Food Market Hub เนี่ยจริงๆคือเรื่องของอยากจะลดความผิดพลาดและขั้นตอนของหน้าร้านลงให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าเมื่อขั้นตอนเยอะก็ผิดพลาดเยอะใช่ไหมครับรวมถึงทำให้น้องเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นไม่ต้องซ้ำซ้อน ซึ่งตอนนี้เราใช้ไปจริงๆก็ถือว่าไม่นานมากเราได้ทดลองใช้ไปกับการสั่งของครับก็ทำให้แบบน้องทุกคนทำงานง่ายขึ้น จริงๆความคาดหวังก็แค่ขอให้หน้าร้านหรือคนที่ทำงานทำงานได้เร็วแค่นั้นเลยครับแล้วก็ผิดพลาดน้อยลง
ชื่อจุฬามณีเสนาคมค่ะชื่อจอยค่ะแล้วก็เป็นพนักงานประจำที่ร้าน Guss Damn Good ใช้ในชีตค่ะแล้วก็ในไฟล์ทางหลังบ้านเขาจะมีชีตให้อยู่ในไฟล์ค่ะแล้วก็ดูควบคู่กันกับสต็อกหน้าร้านคงเหลือด้วย อาจจะใช้ประมาณ ไม่เกิน30 นาทีค่ะ ถ้าเทียบกับอันใหม่ก็ค่อนข้างที่จะยากกว่านิดนึงค่ะ ชอบในการสั่งของค่ะแล้วก็ดูสินค้าว่ามีอะไรที่สามารถสั่งได้บ้าง ในการปรับตัวค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะคะในกรณีที่แบบว่าพนักงานที่เขาสั่งประจำอยู่แล้วแต่ คนพนักงานใหม่อาจจะค่อนข้างปรับตัวนิดนึง แต่ก็ไม่ยากเกินไปสามารถใช้ได้มือถือแล้วก็ iPad
สวัสดีครับ ผมชื่อสุทธิพรมาชมสมบูรณ์ครับ ชื่อเล่นชื่อโจ้ครับตอนนี้ตำแหน่ง Head of Logistics and Packing ครับ ก็จะเป็นเรื่องจำนวนของสต็อกสินค้าครับ แล้วก็ตัวถึงล็อตสินค้าวันหมดอายุอะไรพวกนี้ครับ ใช่ครับ อันนี้คือปัญหาหลักๆ ที่เราได้ Food Market Hub มาช่วย ครับ ถ้าในส่วนของ Food Market Hub นะครับ ก็จะมาช่วยในเกี่ยวกับการระบุล็อตของสินค้าที่เข้ามาทำให้เราสามารถบังคับ batch ได้ว่าเราใช้ batch ไหนก่อนเป็นการ FIFO สินค้าไปครับ แล้วก็ตัวสินค้าเนี่ยครับที่เราผลิตออกมา เราก็สามารถใช้ตัวบังคับ batch เนี่ยในการควบคุมในการส่งออกไปหน้าร้านหรือให้ลูกค้าต่างๆได้ครับ ได้ไปเจอกับคุณไต่ครับ แล้วก็คุณแบมที่งาน THAIFEX น่าจะปีที่แล้วครับ ปี 2024 ไปเจอหน้าตา template ของโปรแกรมครับ แล้วก็ดูน่าใช้ feature ดูมีหลากหลายอะไรพวกนี้ครับ ใช่ครับ ก็เลยสนใจลองเข้าไปคุยดู ในก่อนหน้าเนี่ยครับทาง Guss Damn Good นะครับเป็นการใช้เป็นโปรแกรมที่เรา create ขึ้นมาเองครับ เป็นคล้ายๆกับ Google Sheet ง่ายๆ แต่พอเราได้โปรแกรมของ Food Market Hub มาช่วยนะครับทำให้เราสามารถทำงานได้auto มากขึ้น แล้วก็มีระเบียบในการจัดการ Data มากขึ้นอะไรพวกนี้ครับ ใช้ไม่ยากครับ หน้าตา template เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายเลยครับ แล้วก็ feature ในการใช้งานเนี่ยครบตามที่เรา request ไปครับ แล้วก็การปรับตัวเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเป็นคล้ายๆกับโปรแกรมสำเร็จรูปที่ เราเคยผ่านมาครับ การ training ครับ เราจะได้คุณแจนครับมาช่วยในการ train ตั้งแต่step ที่ว่าเอา Data เข้าไปในโปรแกรม แล้วก็การผูก BOM หรือการใช้งาน feature ต่างๆนะครับ ทางคุณแจนเนี่ยอธิบายดีมากครับ แล้วก็มีการ train ซ้ำให้ถ้าเกิดในระหว่างที่เรายังไม่เข้าใจอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ติดปัญหาตรงไหนเนี่ยสามารถติดต่อคุณแจนได้ตลอดเลย ถ้าในฝั่งผมเลยครับ จะเป็น report รายงานครับ ผมจะชอบตัวที่เป็นรายงาน Pick and Pack ครับ ใช่ครับ เหมือนการเป็นการ summary ข้อมูลทั้งหมดที่จะต้องให้ทีมผมจัดสินค้าออกไปส่งให้หน้าสาขาหรือว่าลูกค้าต่างๆนะครับ ก็จะแบบดูง่าย สามารถ export ไฟล์มาเป็น Excel ได้อะไรอย่างนี้ครับ ถ้าใน feature เนี่ยครับ ผมชอบตัวบังคับ batch ครับ แล้วก็ตัว average cost ค่าใช้จ่ายของตัว material ที่เอามาผลิตอย่างนี้ครับ สมมุติว่าผมซื้อนมมาใช่ไหมครับ ซื้อนมล็อตหนึ่งมาเนี่ย10 แกลลอน ราคาแกลลอนละ 200 บาท แต่ล็อตสองที่ผมซื้อนมเข้ามาเนี่ยครับ10 แกลลอน กลายเป็นราคาที่แตกต่างกันจาก cost อันแรก ทางโปรแกรมของ Food Market Hub เนี่ยจะ average ตัว cost of goods sold ให้ผมเลย รสชาติที่แนะนำครับเป็น Don't Give Up 18 ครับ เป็นรสชาติแรกของ Guss Damn Good ครับ เราทำรสชาตินี้มาเอานมทุกอย่างมา test กัน ทำถึง 18 ครั้งครับ ถึงจะได้สูตรนี้ขึ้นมา เราก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น Don't Give Up 18 จะแนะนำครับ ถ้าเกิดลูกค้าไปซื้อเป็นแบบ take home กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากจะให้ก่อนทานนะครับ เอามา warm ด้วยมือ โดยการหมุนรอบๆถ้วยสัก 1-2 นาที ให้เนื้อไอศครีมครับ พร้อมที่จะกินตักลงไปแล้วจะมีความ creamy ไม่แข็งเหมือนตอนแรกที่เราเปิดมาแล้วจะกินเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ จะทำให้ตัวไอศครีมอร่อยกว่า แล้วก็รสชาติชัดกว่าครับ ขอบคุณมากครับ
เพราะเบื้องหลังความสำเร็จของร้านอาหารคือระบบหลังบ้านที่ดี สนใจติดต่อ LINE OA Food Market Hub ได้เลย